เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะวันนี้เราจะมาสรุปหนังสือคลาสสิกที่ใครๆก็พูดถึงอย่าง Anna Karenina ของเลโอ ตอลสตอยในแบบที่ไม่เหมือนใคร รับรองว่าฟังเพลิน ได้ข้อคิด และอาจจะอยากวิ่งไปหามาอ่านเดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวความรักสุดซับซ้อนที่ซับซ้อนกว่าสายชาร์จ iPhone พันกันอีกนะ นั่นก็คือเรื่องของ Anna Karenina ตัวแม่แห่งวงสังคมรัสเซียที่ชีวิตพลิกผันยิ่งกว่ากราฟหุ้นช่วงขาลงนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ Anna Karenina เนี่ยเหมือนกับอินฟลูเอนเซอร์สาวสวย ที่ชีวิตดู perfect ไปซะทุกอย่าง มีสามีเป็นข้าราชการใหญ่โต มีลูกชายที่น่ารัก เป็นที่อิจฉาของทุกคนในวงสังคม แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้มีแต่ฟิลเตอร์สวยๆ เหมือนใน IG เสมอไปหรอกนะครับท่านผู้ฟัง เรื่องมันเริ่มจากที่แอนนาต้องเดินทางไปช่วยพี่ชายที่กำลังมีปัญหาครอบครัว เพราะดันไปนอกใจภรรยา พูดง่ายๆ ก็คือพี่ชายเธอทำตัวเป็นตัวตึงไปหน่อยนั่นแหละพอไปถึงสถานีรถไฟ แอนนาก็ได้เจอกับท่านเคานต์วารอนสกี้ ทหารหนุ่มหล่อไฟแรง ที่โปรยเสน่ห์เก่งกว่าเซลล์ขายประกันซะอีกนะ แล้วไงรู้ไหมครับ ความรู้สึกที่เหมือนสายฟ้าฟาด หรือจะเรียกว่า ปิ๊งกันตั้งแต่แรกเห็นนั่นแหละ มันก็เริ่มต้นขึ้นตรงนั้น วารอนสกี้เนี่ยเหมือนกับหนุ่มฮอตยุคนี้ ที่พร้อมจะทุ่มเทให้สาวที่ชอบแบบจัดเต็ม ซื้อดอกไม้ จัดดินเนอร์หรูๆ ขับรถซุปเปอร์คาร์ไปรับไปส่ง แต่อันนี้ในยุคนั้นอาจจะเป็นม้าเทียมรถม้าหรูๆแทนนะ คือตามจีบแบบไม่เกรงใจใคร ขณะรู้ว่าแอนนามีสามีแล้ว ก็ไม่ถอย เหมือนนักฟุตบอลที่เห็นประตูอยู่ตรงหน้าแล้ว ต้องยิงให้ได้นั่นแหละ แอนนาเองต้องไม่ใช่หยินผานะ พอโดนจีบหนักๆเข้า ก็มีหวั่นไหวเป็นธรรมดาแหละครับ ใครจะไม่หวั่นไหวกับความหล่อ ความเอาใจใส่ และความเร้าใจที่สามีตัวเองไม่เคยมีให้ล่ะ ชีวิตคู่ของแอนนากับคาเรนิน สามีของเธอ มันเหมือนกับกาแฟจืดๆ ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีครีม ไม่มีอะไรเลยนะครับ มันขาดความหวาน ความตื่นเต้น และที่สำคัญคือมันไม่มีใจ ทีนี้พอความสัมพันธ์ลับๆ ระหว่างแอนนากับวารอนสกี้ มันเริ่มจะเปิดเผยขึ้นมา สิ่งที่ตามมาก็คือดราม่าขั้นสุดเลยครับ สังคมที่เคยเชิดชูแอนนา ก็พร้อมจะประณามเธออย่างไม่มีชิ้นดี เหมือนชาวเน็ตที่พร้อมจะทัวร์ลงทันทีที่คุณทำอะไรผิดพลาดนั่นแหละครับ มันโหดร้ายกว่าทัวร์ลงในทวิตเตอร์เป็นร้อยเท่าเลยนะ เพราะในยุคนั้นการเป็นผู้หญิงที่นอกใจสามีเนี่ยคือการทำลายตัวเองและครอบครัวเลยล่ะครับ แอนนาต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินจากสังคม ต้องเสียสละอะไรหลายอย่างเพื่อความรักครั้งนี้ ซึ่งในมุมหนึ่ง มันก็คือการเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการนะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่ผลลัพธ์อาจจะไม่สวยงามอย่างที่คิดนะครับ เรื่องราวของแอนนาเนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยว่า ความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนนะ แต่มันผูกโยงกับสังคม ครอบครัว และค่านิยมในยุคนั้นๆด้วย บางทีการที่เราตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง มันก็มาพร้อมกับผลลัพธ์ที่เราอาจจะต้องแบกรับไปตลอดชีวิต แต่ในเรื่องนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องรักรักใคร่ๆของแอนนานะครับ ตอลสตอยยังสอดแทรกเรื่องราวชีวิตของเลวิน หนุ่มชนบทผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์เขาเป็นเหมือนตัวแทนของคนยุคใหม่ ที่อยากจะใช้ชีวิตเรียบง่าย ห่างไกลความวุ่นวายในเมืองหลวง เลวินพยายามจะทำฟาร์มในแบบของตัวเอง ค้นหาความหมายของชีวิต และความสุขที่แท้จริงจากการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ซึ่งบางทีก็แอบรู้สึกว่า เขาเหมือนกับคนที่อยากไปใช้ชีวิต slow life ที่เชียงใหม่นั่นแหละครับ เลวินเนี่ยเป็นตัวละครที่ให้ข้อคิดที่ดีมากๆ เรื่องการแสวงหาความสุข และเป้าหมายในชีวิตนะครับ เขาเป็นคนที่พยายามจะเข้าใจโลก เข้าใจตัวเอง และหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ซึ่งในยุคที่เราต้องเจอความเครียดรอบด้านแบบนี้ การมองหาความสุขจากสิ่งเรียบง่าย ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ หนึ่งในประโยคที่ผมชอบมากๆ จากหนังสือเรื่องนี้ ที่มันกินใจและสะท้อนความจริงของชีวิตได้ดีมากๆเลย คือประโยคที่ว่า ครอบครัวที่มีความสุขทุกครอบครัว มีความสุขเหมือนกันหมด แต่ครอบครัวที่ไม่มีความสุข ทุกครอบครัวล้วนไม่มีความสุขในแบบของตัวเอง ภาษารัสเซียก็คือ Все счастливые семьи похожи друг на друга, каждая несчастливая семья несчастлива по своему ประโยคนี้มันโคตรจริงเลยนะครับ เหมือนกับว่าความสุขมันมีสูตรร่วมกัน แต่ความทุกข์เนี่ยสิ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปตามแต่ละบ้านตามแต่ละคน มันซับซ้อนและเฉพาะตัวมากๆเลย ฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วสุดท้ายแอนนาจะเป็นยังไง ชีวิตเธอจะลงเอยแบบไหน เธอจะมีความสุขกับความรักที่เธอเลือกได้จริงหรือ บอกเลยว่าเรื่องราวของแอนนาคาเรนีนาไม่ได้จบแบบโลกสวยเหมือนในซีรีส์เกาหลีนะครับ มันมีดราม่า ความเจ็บปวด และบทเรียนที่หนักหน่วงรออยู่ ชีวิตของแอนนาหลังจากตัดสินใจเลือกเส้นทางความรักของตัวเอง มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่เธอคาดหวัง การถูกสังคมตีตรา การสูญเสียสิ่งต่างๆ ที่เคยมี ความรู้สึกโดดเดี่ยว และความสัมพันธ์ที่เริ่มจะเปราะบางลงกับวารอนสกี้ทำให้แอนนาต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส มันเหมือนกับคนที่ตัดสินใจกระโดดออกจากเครื่องบินเพื่อไขว่คว้าความฝัน แต่ลืมไปว่าตัวเองไม่มีร่มชูชีพ มันเจ็บปวดและโดดเดี่ยวมากๆนะครับ แต่ในความเศร้าโศกของแอนนา เราก็ได้เรียนรู้ว่า การตัดสินใจที่สำคัญในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจเนี่ย มันต้องคิดให้รอบคอบจริง ๆ นะครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าจะนำมาซึ่งความสุข อาจจะกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนมาทำร้ายเราเองก็ได้นะครับ แต่ไม่ว่าชีวิตจะเจอกับอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความรัก ความสัมพันธ์ การงาน หรือแม้แต่การหาความหมายของชีวิตอย่างที่เลวินทำหนังสือเล่มนี้สอนให้เราได้คิดถึงทางเลือก และผลลัพธ์ที่ตามมาเสมอนะครับ สำหรับคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิต หรือกำลังรู้สึกเคว้งคว้าง เหมือนหาแพลน B ในชีวิตไม่เจอนะ ผมอยากจะบอกว่าชีวิตเราไม่ได้มีแค่ทางเลือกเดียวเสมอไป และทุกการตัดสินใจมันมีบทเรียนให้เราได้เรียนรู้เสมอครับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันมืดแปดด้าน เหมือนหาทางออกไม่เจอ ลองถอยออกมาหนึ่งก้าวหายใจลึกๆ แล้วมองหาสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ที่ยังพอจะทำให้คุณยิ้มได้ เหมือนที่เลวินพยายามหาความสุขจากการทำงานในไร่นาของเขานั่นแหละครับ และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าไปตัดสินชีวิตคนอื่นเร็วเกินไป เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า เบื้องหลังรอยยิ้มหรือภาพลักษณ์ที่เขาแสดงออกมา มันซ่อนความเจ็บปวดอะไรไว้นะครับ นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ น้อยๆ ของเรื่องราวทั้งหมดใน Anna Karenina เท่านั้นนะครับ หนังสือเล่มนี้มีความลึกซึ้งและมีมิติมากกว่าที่ผมเล่าไปเยอะมาก มันเหมือนกับมหาสมุทรที่ยิ่งดำดิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ ก็ยิ่งค้นพบอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นเท่านั้นครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าชะตากรรมของแอนนาจะจบลงอย่างไร เลวินจะค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตได้ไหม และเรื่องราวความรัก ความผิดหวัง ความหวัง และการค้นหาความหมายของชีวิตของตัวละครแต่ละคนจะลงเอยอย่างไร ผมแนะนำอย่างยิ่งครับ ว่าคุณควรไปหาหนังสือ Anna Karenina มาอ่านด้วยตัวเอง รับรองว่าคุณจะได้ข้อคิดดีๆ และมุมมองใหม่ๆในชีวิตกลับไปอย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ